สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลแบบ ลุงลุงนะ เกมนี้ครับ ดาร์บี้แมตช์แห่งเมือง ลิเวอร์พูลนะครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ลงเล่นไปแล้วเนี่ย246 เกมนะก็ เป็นสถิติที่เอามาให้ดูนะครับสำหรับ ดาร์บี้แมตช์ในเมืองลิเวอร์พูลใน ค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับเตะคู่แรกเลยนะครับ 18:30 น.นะวันเสาร์นะครับ เอาก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นนะครับไปดูสถิติกันสักนิดหน่อยนะ ดาร์บี้แมตช์ นะครับเมือง ลิเวอร์พูลเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่246เข้าไปแล้วนะครับ246เนี่ยเตะไปแล้วนะเกมนี้เป็น247ลิเวอร์พูลนะครับชนะ100ครั้ง นะ100ถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ แพ้ไป68เสมอ78นี่คือ246ครั้งที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยยิงประตูรวมไปแล้วนะ346ประตู ในขณะที่เอเวอร์ตันนะยิงได้271ประตูนี่คือ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ เมอร์ซี่ไซด์สุดสัปดาห์นี้อ่ะก่อนที่เราจะ ไปว่ากันไปดูข่าว ความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมหน่อยครับ ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งกำลาบ แอตเลติโกมาดริดนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันศุกร์นะครับคืนวันพุธนะครับที่ผ่านมา 3-2 ก็ต้องบอกว่า ชนิดที่แฟนบอลนี่ต้อง พกยาดมกันแล้วนะครับทุกวันนี้นะ ลิเวอร์พูลเนี่ยมี นักเตะบาดเจ็บอยู่คนเดียวไม่ใช่มันยังไม่เจ็บก็คือหายแล้วล่ะ ก็คือเห็นภาพการซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับแต่ว่าก็ยังจะต้องรอทดสอบความฟิตส่วน ทาง เอเวอร์ตันทีมเยือนนะครับก็มี วิตาลี มาโกเลนโกนะครับ ก็ยัง ต้องรอทดสอบความฟิตมิโคเลนโกนะครับแล้วก็เจอราร์ดแบนเวสนะครับนี่ก็ ยังคงต้องรอทดสอบความฟิตเช่นเดียวกันนะครับอ้าวก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นไปดู ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ head to head ที่ผ่านมานะครับ 2 ทีมนี้ต้องบอกว่าเจอกันที่ไหนนะครับใส่กันไฟแลบ ทุกครั้ง นะทุกครั้ง เกมล่าสุดเล่นที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลชนะ 1-0 นะครับ5 นัดหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีกว่า นะครับทำได้ดีกว่า ก็คือ ชนะไป 3 เกม เสมอ 1 นะครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนี่คือ 5 นัด หลังสุดนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ เจอกัน 2 ครั้งลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ก็ชนะ 1-0 นะครับแล้วก็เกมดราม่าที่ กูดิสันพาร์คนะครับเป็น สนามเหย้าของเอเวอร์ตันฤดูกาลที่แล้วเหมือนกันนะครับดราม่า ก็ เสมอกัน 2-2 นะครับที่มีประเด็นพูดคุยกันเยอะแยะตะแปะขายขวดเลยนะครับสำหรับ เกมนั้นนะครับอ่ะไปดู ผลงานล่าสุดครับเอเวอร์ตันก็ทำได้เพียงเสมอกับแอสตันวิลล่านะครับ 0-0 ในขณะที่ ลิเวอร์พูลนะครับ เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็เปิดแอนฟิลด์นี่แหละเอาชนะแอตมาดริดไป แต่เกมที่เล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็บุกไปเชือด นะ เบอร์ลี่ 1-0 นะครับช่วงท้ายเกมนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ เจอเอเวอร์ตันนะครับในยามนี้ก็ที่มีเดวิดมอยเนี่ย เป็นผู้จัดการทีมก็เป็นงานยากสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆนะครับ ตอนนี้เอเวอร์ตันเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับ7โน่นนะครับมีเพียงแค่7แต้มจาก4เกมล่าสุด นะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยชนะรวดเลยนะครับเอาไปดู11ผู้เล่นดีกว่านะครับ11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ แบ็คขวานะครับน่าจะใช้ฟิมปง ซ้าย แอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยน่าจะมีโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเคอร์เคสนี่อาจจะ ยังต้องมีการปรับตัวนิดหน่อยนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับโคนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับใช้แม็กอลิสเตอร์นะครับกับกาเฟนแบก ส่วนตัวรุกครับ โมซาร่าก็น่าจะลงล่าตะข่ายอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ เกมล่าสุดยิง1แล้วก็แอสซิสต์1นะครับ เวียตนะครับก็เริ่มมีส่วนร่วมกับเกมรุกของลิเวอร์พูลขึ้นเรื่อยๆก็น่าจะลงประจำการใน ค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็น่าจะเป็นหน้าที่ของเคอร์ดิกักโป นะครับถ้ากักโปไม่ได้ก็น่าจะใส่อีเกติเก้ลงมานะครับหน้าเป้า หลายคนคาดว่าอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ จะลงล่าตะข่าย ในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของ ทีมเยือนครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แบ็คขวาเป็นโอเบอันนะครับแบ็คซ้ายเป็น การ์เนอร์ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับคีนกับทาคอฟสกี้ มิดฟิลด์ตัวกลางครับเกร โอ้จะเล่นคู่กับโอ้โหอันนี้ชื่ออ่านยาก อีโลเอ็กบูนัม นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะเพราะว่าอ่านตามภาษาอังกฤษ นะครับส่วนตัวรุกครับNDI นะฮะแล้วก็ฮอ แล้วก็ตัวสำคัญเลยครับแจ็คกีริตหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของ เบโต้ครับ นะจะลงล่าตะข่ายในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับ กับลิเวอร์พูล ไปดูผลที่คาดครับในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ก็ไม่ต้องพูดถึงครับใส่กันไฟแลบอย่างแน่นอนนะครับน่าจะเกิน 100% สำหรับคู่นี้นะครับ สถิติไม่ว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหน ลำดับจะห่างกันขนาดไหนเมื่อเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูลทีไร พวกเขาจะ เล่นอย่างเกิน 100% อย่างแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าการเล่นในค่ำคืนนี้นะครับในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะกำศึกมาค่อนข้างหนักแต่ผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะ เบียด เอาชนะเอเวอร์ตันได้ สัก 2-0 นะครับเป็นสกอร์ยอดฮิต ของ2ทีมนี้ครับ <laughs>